เธอเขาถามจริงนะ นี่เธอแต่งตัวไปไหนเนี่ย
ก็แต่งตัวอยู่บ้าน
โอ้โหเอวเล็กเอวน้อยเว้าโน่นเว้านี่ ถามจริงเธอจะผอมไปไหนถามจริง ไปกินกาแฟอีกแล้ว ก็รู้ว่าจะกินข้าวเธอกินกาแฟ
มันก็ต้องกิน มัน จะว่าติดก็ไม่ใช่แต่มันคือ
แล้วพอกินนี่เสร็จปุ๊บเธอก็ black coffee ต่อ
ก็ใช่ ก็เป็นคนที่ชอบกินกาแฟ
ไม่แต่ไม่อะไรหรอกเดี๋ยวนี้เว้าเอวแล้วไงอยู่บ้านคือยังไง มันจะอดใจไหวไหมล่ะอย่างเงี้ย
อยู่บ้านก็ว่าเขาแต่งตัวมีพิรุธพะนะ
ไม่ใช่อย่างนั้นคือเธอเป็นคนที่ คือแต่งตัวอยู่แล้วไงแต่แค่ว่า
ก็แต่งตัวอยู่แล
ช่วงนี้มัน้เป็นแต่งตัวแบบพอพอซันบอกว่าผมชอบใส่เสื้อกล้ามใหม่เดี๋ยวนี้เอฟเสื้อกล้ามมาบานเลย
ว ไม่ได้เอฟเสื้อกล้ามจ้ะก็เอฟหลายแบบหลายอย่าง
เดี๋ยววันนี้ต้องยิง
reference
เดี๋ยววันนี้ต้องยิงหน่อยละ
ยิงอะไร
อืมยิงหน่อยวันนี้
ยิงอะไร
ยิงฟุตบอลพาเธอไปซ้อมบอลพรุ่งนี้แข่งไง
อืม
ใช่
ก็เป็นเคล็ดลับเป็นสูตรนะคะที่เราขายกาแฟเราก็กินจริงดื่มจริงนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
โอ้ยห่อกาแฟกับเจ้ายูใส่ไปเอาห่อกาแฟมาให้ที่รักสองอันขอใช้หน่อยขอใช้แฟนหน่อย ตัวนี้นะคะเป็นพราวคอฟฟี่ คือแบบว่าตัวนี้มันจะซอยในเรื่องที่แบบบ่ให้เขากินหลายแม่ คือเราเคยกินจุกกินจิกกินเยอะอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่าเราอิ่มเร็วเราทานได้น้อยลงนะสินะคะทุกคนแต่ที่นี่คือตัวเนี้ยมันจะซอยในเรื่องระบบขับถ่ายพร้อมเวลาที่เรากินอะไรลงไปที่มันรู้สึกว่า มันอึดอัดหรือว่ามันไม่ย่อยตัวนี้มันจะขับออกเลยนะคะ ห่อหนึ่งมีสามร้อยเก้าสิบบาทแต่ตอนนี้เราจัดโปรที่
โอ้โหโปรอีกแล้ว
หนึ่งแถมหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบบาทจัดเลยค่ะ
จัดเลยพิมพ์พิมพ์ใต้คอมเมนต์เหรอ
จัดเลย ใต้คอมเมนต์ว่าสนใจได้เลยสั่งซื้อกับตัวแทนได้เลย
ครับ
นะคะตัวนี้หนึ่งแถมหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบบาททุกคนค่ะพรุ่งนี้หมดโปรแล้วนะพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายเราจะไปปิดโปรกันที่น่าจะสนามฟุตบอลแหละ
ครับแล้วเรามีไลฟ์สดด้วยนะพวกเนี้ย
ใช่เพราะฉะนั้นสองร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งแถมหนึ่งใครตุนได้คือตุนรีบซื้อเลยนะคะตัวนี้คือเป็นกาแฟจ่อยกาแฟเผาผลาญกาแฟ ขับของเสียไขมันออกจากร่างกายซึ่งเป็นกาแฟที่ไม่มีน้ำตาล
ครับ
รสชาติดีหอมกลมกล่อมพิมพ์สนใจได้เลยค่ะพราวคอฟฟี่หนึ่งแถมหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบพิมพ์สนใจได้เลยค่ะหอมมาก